สวัสดีครับ นี่ครับ นี่คือรูปที่เราวาดโดยดินสอเอ่ออะไรสักอย่างอะไรนะ Wacom
Intuos Wacom ก็คือเมาส์ปากกานั่นเองหลังจากที่เราได้แกะกล่องมาจากคลิปเมื่อครั้งที่แล้ว
Intuos Draw ใช่ครับ ใช่ เราก็เลยโหลดแอปมาเลย
ก็เลยโหลด
แอป
โปรแกรมที่เป็นโปรแกรมทรายใช้ในการวาดรูปนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ จากการใช้เครื่องมือนี้เราต่อเป็นยู
สบายมาก
เอส บี port แล้วก็ลง driver เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นผลงานจากโปรแกรมที่หนูวาดขึ้นมานะครับ โอเค ไหนขอซูมเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ผลงานการวาดซูมเข้าไปดูนิดนึงครับ
โอเคครับ
การซูมก็สามารถตั้งได้หลายฟังก์ชัน อันนี้เราตั้งผ่านตัวแท็บเล็ต
นี่ผลงานการวาด
นะครับ ขอดูแต่ลายเส้นอย่างเดียวครับ
นี่คือลายเส้นอย่างเดียวนะครับ
อืม ลายเส้นเพียวๆเลย
แต่เราต้องเข้าไปที่ layer หนึ่ง
อ่า อันนี้คือลายเส้นแต่ว่าลาย
มันจะมีสีนิดนึงเพราะเราต้องลบไอ้นั่นต้องลบออก
มีสีติด อืม ได้ครับ อันนี้อยู่ในช่วงของการฝึกฝนนะครับ เพิ่งเริ่มใช้โปรแกรมเรียนมาได้สักสามวันได้ไหม สามสี่วันได้ไหม
ห้า
ไหนลองใส่เพิ่มอีกหนึ่ง layer ครับ
ตึ๊ก
ผมเพิ่มอีกหนึ่ง layer ครับ เสื้อแล้วก็สีเนื้อจริงๆต้องแยก
สวยงามขึ้นมาในทันใด
layer ให้มันชัดเจนนะ คือสีเนื้อก็สีเนื้อ เสื้อก็เสื้อผมก็ผม
ใช่ครับ
มันจะจัดการง่าย
แต่อันนั้นมันต้องมันต้องเข้า layer หนึ่งแล้วก็ลบ
อ่า ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้
ออกเพราะมันเขียนสีขาวไป
เราอยู่ในช่วงฝึกหัด เพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างการใช้อุปกรณ์เครื่องมือ
เหมือนเขียนดินสอจริง
ตัว Intuos เป็นไงบ้าง ไหนลองขยับให้ดูอันนี้คือแพนเมาส์ได้เลยนะ
เหมือนเขียนดินสอจริงเลยครับ
พอเรา
นี่ครับแลนี่เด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 
อ๋อนี่คือการแกว่งภาพได้
กด กด spacebar ค้างแล้วก็ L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 
จะเป็นเหมือน มืออ่า ไหนลอง
ดันดันดัน
เติม อ่า จุดสีดำของตานิดนึงครับ เข้าไปที่ layer ลายเส้น เดี๋ยวจะลอง
ดับเนี่ย layer ลายเส้นอยู่แล้ว
ทำดู ครับ
แล้วก็ประมาณสัก
ใส่ ตาให้ดูหน่อยสิ อันนี้มันตาขาวแหว่งทีเดียว เออ ใส่จุดดำ มีในตาให้หน่อย ไซส์ใหญ่หน่อย
วิธี
เออ แหม นี่จากมัมมี่ผีดิบก็เริ่มเป็นคนมากขึ้น เออ
พอใส่ตาแล้วมันทำไมมันดูแปลกๆอะ
เด็กตาเหลือก เว็บกับครีมตาเหลือกครับตอนนี้
ใส่ตาแล้วยิ่งซอมบี้ขึ้นไปอีกอะ
ซอมบี้กับเดิมไหม
ซอมบี้กว่าเดิม
อ่าไม่เอายกยกเลิก
วิธีการลบ Control Z Control Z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 
จะวาดการ์ตูนได้สนุกมากขึ้น
Z Z Z
อ่า ลองแต่งเติมอย่างอื่นสิครับ
Z
ลองผูกโบให้น้องครีมหน่อยทำยังไงบ้าง
ฮี วิธี
ผูกโบให้น้องครีมทำยังไง
โบสีอะไรดีครีม ชมพู
อืม ลองดูสิเป็นการฝึกให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
แล้วก็ปรับเริ่มไปที่สีชมพู แล้วก็ทางนี้ อันนี้ layer หนึ่งถึงแล้ว แล้วก็ปรับเป็นสีชมพูแล้วก็ไซส์ขึ้น
นี่เป็นโลกอนาคตครับ ก็วาดใส่คอมพิวเตอร์ไปเลยครับ แต่ว่าการวาดบนกระดาษก็ยังสำคัญนะครับตอนนี้ ทิ้งไม่ได้ บางคนอาจจะวาดบนกระดาษแล้วก็มาขึ้นบนคอมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่บางคนก็ทางลัดเลยถ้าวาดฝึก เริ่มต้นจากการวาดใส่คอมพิวเตอร์ก็วาดคอมไปเลย มันก็จะเร็วขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด พอเป็นกระดาษเราก็ต้องมาทำเป็นดิจิตอลอีกทีหนึ่ง
แค่อยากให้แบบเป็นเข้มขึ้น นิดนึง
เสร็จแล้วโอ้สวยงาม
ไหนไหนไหนขอดูโปรนิดนึง เอ้ยดูดีดูดี
ปุ๊บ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 
เออ ไหน slow motion ถอยหลังสิ
หอนโนเซ
แปงแปง
เซ
แปง
แต่ถ้าอยากได้เหมือนแต่ถ้าอยากได้กลับก็ต้อง
แปง เอากลับ อ่ะ เอากลับ
control control Y
อ่ะ เอากลับเอากลับอ่ะเอากลับ
ฮะ เอ้ยคอน control อะไรนะ
เอากลับ control อะไรครับ เอากลับมาเลย
เจ็ด
เอากลับมาเลย
เจ็ด
โบมาแล้วจ้า
อันนี้ก็คือเอากลับ control อะไรนะ
โอเค ขอเว็บสุดหล่อใส่แว่นตาดำหน่อย
Y เออ control Y
สร้างอีก layer หนึ่งเลยครับ
เลเยอร์หนึ่ง
สุดต่อ
เว็บสุดหล่อเป็นแมทริกใส่แว่นตาดำคาดเลย นี่เราสั่งได้ครับ เป็นโลกของการ์ตูนละ สนุก แว่นตาดำแมทริกซ์จงมา
อ้าว
เอาแปลว
เว็บคลี ตรงมา
เลือกสีกันนะครับ
เดี๋ยวนะ
เลือกสีกันนะครับ
เลือกแล้วสีดำ
จัดเลยครับ แปลว
อ๋อ อะไรนะ
<laughs> layer มันอยู่ล่างสุดหรือเปล่า อ่า
อ่า
ถอยหลังก่อน อ่า แว่นดำจงมา แว่นดำจงมา แว่นดำจงมา
ทำไมอ๋อมันยังอยู่ไหล
น่า เดี๋ยวศึกษาไปจะค่อยรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับ layer ไหนบ้าง layer ไหนถมได้ถมไม่ได้
อู้
จัดมา ไม่เอาโจรสลัดนะ
โจรสลัด
นี่ โอ้โห เท่ เท่ขึ้นเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญ
หล่อขึ้นเยอะเลย โอ้โห มีเงาปิ๊งปิ๊งด้วย เอาทำท่าให้เหมือนในรูปเลยครับ ถอยหลังทีนึงครับ อ่าทำท่าให้เหมือนในรูปเลยครับ อันนี้คือยกนิ้วโป้ง
ยังไงอ่ะ
กอดกันครับยกนิ้ว
ยัง
เนี่ยต้องต้องอยู่ฝั่ง
โป้ง เออ เออ เอากอดกัน
นะ
เอา
อยู่ฝั่งนี้
อ่ะนั่งนั่งเออเดี๋ยวจะลองเทียบดูภาพ
ครีม ฝั่งนี้ ทำฝั่งนี้ ครีมอยู่นิ่งๆแล้วก็
เออ อยู่นิ่งๆ เออ เออ
ฝั่งนี้
ตบตัวต้องยกตัวขึ้นมานิดนึง เตี้ยไปเออ
อะไร
สูงไป ลงมา
ลงไป
หนูนั่งอะไร แต่หนูนั่งหลังตรงหน่อย อ่ะ สูงนี้ย่อย่อลงมานิดนึง
ไม่
อืมอืมย่อมานิดนึง
ไม่ใช่ประมาณนี้แหละ
เอียงคอนี้ เออ เหมือน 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 ใกล้ๆกันนิดนึง ห่างกัน นิ้วโป้งต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ อ่า เอียงเอียงนี้ ยิ้มครับ ยิ้มอีกทีนึงครับ ไม่ขัดไป อุ้ย ตาเหลือกไม่เอาตาเหลือก เอาตาตรงๆ จะเหลือกทำไมล่ะเนี้ย อ่ะ ไหนลองดูกับภาพนี้ นี่คือการวาดรูปตัวเองเหรอครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะมีผลงานการ์ตูนเรื่องใหม่ๆมาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผ่านโปรแกรมไซและแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ
ครับ
จริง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 
ค่าคะแนน
แต่เรา
จริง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 ไปเลย
เป็นไงบ้างความลื่นของการใช้งาน
ลื่นมากสบาย
เมาส์แทนเมาส์ได้เลยไหม
แทนเมาส์
ได้
ก็ใช้เปิดปิดโปรแกรมมาเลยได้เลยนะ เช่นเราหดเดี๋ยวเราหดโปรแกรมนี้ดูครับ
ใช่ ปิดเหรอ
ไม่ใช่ปิดครับหดครับหด
โหดไปไป
หดครับ
กดเออ
มันจริงมันจริงมันนะ
อ่า มันหด หดลงไปอีก หดลงไป หด หดเก็บเป็นเส้นขีด อ่า เส้นขีด เส้นขีด โอ้ยังไม่รู้จักหดนะครับ
เอ้ย
อ่า หดนี่ก็จะเป็น
หายไปแล้ว
เข้า อ่า เน็ตซิ เข้าเน็ตซิ
อินเทอร์เน็ตอ่ะ อินเทอร์เน็ตอ่ะ อินเทอร์เน็ต
เข้าเน็ตได้ก็คือควบคุมผ่านตัวแท็บเล็ตเมาส์นี่เลย
เมาส์
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ว้าวปากกาล่วงแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าว บ๊ายบาย